มาที่ละครหวานรักต้องห้ามนะฮะตอนนี้ออกอากาศเป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะฮะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเข้มข้นยังไงตอนนี้บอกเลยว่าเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ ใครที่ติดตามหวานรักต้องห้ามมาตั้งแต่ตอนแรกนะฮะจะรู้เลยว่าแทบคาดเดาละครเรื่องนี้ไม่ได้เพราะนอกจากเนื้อเรื่องจะเข้มข้นแล้วนะครับมันยังมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาเมื่อเช้านี้เราเจอทีมนักแสดงหวานรักต้องห้ามทั้งห้าคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นไมกี้โยเกิร์ต แล้วก็เจนนิสนะครับแมนแล้วก็ฮาร์ทนะฮะเลยขอให้เขาเนี่ย spoil สักนิดนึงไปฟังเสียงพวกเขากันครับ
เป็นบททดสอบให้คทาครับ แล้วก็เป็นความเข้มข้นของคู่อื่นหลาย ๆ คู่ด้วย ไม่อยากจะบอกว่าคู่ไหน เลยให้ลุ้นครับผม ไม่หวั่นไหวครับ คทาไม่หวั่นไหวอยู่แล้วครับผมคทารักพี่ลินคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครจะมาทำให้คทาเปลี่ยนใจได้
รอดูคืนนี้ค่ะ เราก็อาจจะรักแบบเพื่อนก็ได้เราก็ชอบชอบเฉยๆหรือเปล่า
เราอาจจะเล่นละครของสโมสรมหาลัยก็ได้นะครับ
สโม
ใครจะไปรู้ละครเรื่องนี้หักมุมตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะ
จริงค่ะเดาทางไม่ได้เลยสักตอนเลยค่ะ
เห็นเปิดโหวตอยู่ใช่ไหมคะว่าจะคู่กับใครก็ต้องต้องต้องรอดูค่ะ รอลุ้นว่าสุดท้ายแล้วมาดามเคสจะคู่กับใครจีน่าที่ทำตัวเป็นแบบโอ๊ยเลขาคนสนิทรู้ใจเหลือเกินเนี่ยสุดท้ายแล้วจีน่าแอบหวังอะไรตัวมาดามเคสเปล่า
ก็ฝากด้วยครับผมคืนนี้ครับหวานรักต้องห้าม อี พี ที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก ด้วยครับผมฝากดูกันยาวๆเลยครับ ความสนุกความเข้มข้นยังไม่จบลงแค่เท่านี้แน่นอนครับผม
ครับทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งนะฮะทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ครับเข้มข้นแน่นอน
ครับ ติดตามกันด้วยนะฮะ